พี่สอนน้องเรื่องสปาเทียนนะครับ วันนี้จะมาเสนอเรื่อง
การใส่ลิงก์พอร์ท่าห้องเพื่อนค่ะ
การ ลิงก์ไปห้องเพื่อนลิงก์พอดท่าเนาะชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อบีมค่ะ
โอเค เริ่มเลยครับ
เราก็มาเข้าห้องของเพื่อนนะคะ
เข้าห้องเพื่อน ลิงก์ห้องเพื่อนเนาะจากนั้น รอโหลดแป๊บหนึ่ง
เราก็มาตรงจุด3จุดนะคะ
มาตรงจุด3จุดเพื่อ
เพื่อไป Copy ลิงก์ค่ะ
Copy link
ก็มาตรงแชร์ค่ะ
แชร์ แชร์ space
แล้วก็มา Copy ค่ะ Copy ลิงก์
Copy link
แล้วก็
เอาตรงนั้นมันต้องเลือก Public อะไรเลยมีเลือก Public อะไรไหม
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวสิไม่ขึ้นเนาะ
ไม่
ไม่ขึ้นเป็น Public อยู่แล้ว Copy เสร็จปุ๊บจากนั้น
เราก็มาห้องของเรานะคะ
มาห้องของเราจากนั้น
แล้วก็มาตรงเครื่องหมายบวกค่ะ
เครื่องหมายบวก
แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ
Create Portal
พอท่า แล้วก็มา create from link
Create from link
แล้วก็วางลิงก์
วางลิงก์ลง
แล้วก็
ปั๊บจากนั้นคลิกที่ปุ่ม
create ค่ะ
Create นั่นเราก็ได้มาแล้ว Portal ตัวนี้ นี่เราจะไปที่อ๋อไม่ใช่เนี่ยคนละตัวนี่มัน
ไปห้อง
Google Form ตัวไหน
นี่
อ๋อตัวนี้นะครับเราจะไปคลิกที่ปุ่ม Travel
เข้าเวลค่ะ
โอเคก็จะไปห้องเพื่อนได้ ประมาณนี้ วิธีนี้ก็คือใส่ลิงก์เว็บไซต์ลิงก์ YouTube ลิงก์ข้อสอบลิงก์อะไรต่างๆได้เนาะโอเคเนาะจบยัง
ได้ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ